วันนี้ที่วัดยางงามลำปำเขาจัดกิจกรรมทอดกฐินสามัคคี โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ โดยในช่วงเช้ามีการลากพระกลับวัด ซึ่งได้ออกจากวัดไปตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2567 เพื่อร่วมงานแข่งโพนลากพระประจำปีที่ อบจ.พัทลุงจัดขึ้น โดยเรือพระของวัดยางงามได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเรือพระแบบดั้งเดิม ใช้เวลากว่า 18 วัน จนวันนี้ชาวบ้านรวมใจกันลากเรือพระกลับเข้าสู่วัดยางงามนะครับ และหลังจากนั้นเวลา 9 นาฬิกาเนี่ย พุ่มกฐินจากพุทธบริษัทคณะต่างๆ มาพร้อมกัน ณ วัดยางงาม และร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ในเวลา 13 นาฬิกา ร่วมบุญบริวารกฐิน งานทอดกฐินสามัคคี แห่กฐินรอบพระอุโบสถ มีการรำหน้ากลองยาวกันอย่างสนุกสนาน สำหรับวัดยางงามมีพระอุโบสถสวยงาม ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย พระพักตร์คล้ายสตรีเพศสวยงาม มีอายุราวๆ 200 ปี ซึ่งพระใบฎีกายศ ยสธโร เจ้าอาวาสเล่าว่ามีการเกณฑ์นักโทษในสมัยนั้นมาสร้าง และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทอดกฐินดังกล่าว ก็จัดกิจกรรมให้เด็กๆ ในชุมชนได้แข่งเรือพาย และชกมวยทะเลเพื่อความสนุกสนานให้ญาติโยมที่มาร่วมบุญได้ชมกันอีกด้วย
เข้าเส้นชัย นี่ นี่
ไม่ต้องแก้ต่อย ไม่ต้องแก้ต่อย
โดยวัดยางงามนั้นนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่วิจัยของโครงการบริหารจัดการสื่อวัฒนธรรมชุมชน 12 พื้นที่วิจัย 44 ย่านวัฒนธรรมชุมชน ภายใต้โครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาเมืองแห่งทุนวัฒนธรรมที่ยั่งยืน และเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชน โดยมหาวิทยาลัยศิลปากรที่ทำร่วมกันกับเทศบาลเมืองพัทลุงครับ